สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายก้านกล้วยนะคะ ดินมาลงแล้วจ้านะคะแม่แอนนะคะ ดินมาลงแล้วนะคะ ดูเพชรพันล้าน <laughs> ถูกใจใหญ่เลยแม่ <laughs> โอ้ย มีความสุขจ้าแม่ ดูดูดู <laughs> โอ้ย โอ้ยอึ่งอ่างน้อยมีงวงแม่ ดูดู สบายใจถูกใจเพชรจังเลยนะคะ มอมแมมหมดแล้วจ้านะคะ คุณแม่ มีความสุขไหมเพชร <laughs> ถูกใจถูกใจเด็กน้อยได้เล่นทรายแม่ดู โอ้ยออนพีออนพีใหญ่เลยนะคะ กับขอบพระคุณนะคะแม่แอนนะคะ ที่เมตตา ทรายนะคะ มาให้เพชรอยู่งานช้างนะคะ คุณแม่ถูกใจโตน้อยๆ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ ขอพระครูประกรรมปกปักรักษากิจการก้าวหน้าเฮงๆปังๆตลอดไปจ้าคุณแม่ <laughs> ถูกใจโตน้อยๆขนาดเลยแม่ดู ไม่แฉะแล้วนะคะ คุณแม่ เย็นสบายแล้วเพชรบอก ออนพีใหญ่เลยนะคะ หลับแล้ว <laughs> มือน้อยๆ หลับแล้วจ้า โอ้ยยังยังยัง ถูกใจตัวน้อยๆ
การกินดีกว่า โอ้ยอย่าเพชรอย่าเพิ่งกินเถอะเองเล่นไป
ไม่สน เพชรขอนอนก่อน ขอเล่นก่อนเพชรบอก ถูกใจตัวน้อยๆ ถูกใจตัวน้อยๆคุณแม่ เพชรได้ทรายเล่นแล้ว ได้ดินเล่นแล้วคุณแม่ <laughs>
ครับ
ดูทำดูทำดูทำ
บางวันก็ไปเครื่องในคน แค่ช่องผมเล่นคลิปไม่เป็น คลิปปกติมันไปแบบไม่ธรรมดาเลยนี่
แย่งพี่แล้ว แย่งพี่แล้วแย่งพี่แล้ว
ไปแทบทุกงานไปแทบ บางทีก็ไม่มีงานไหน ถ่ายได้ตามที่ถ่ายได้ เมื่อเช้าเราก็จุดคุณว่างแล้วก็รีบมา ไม่ได้อยู่
อ่า หลับแล้วแม่
ก็ที่ไลฟ์ออกไปบางทีผมต้อง
ดู
สวยเจ้าภาพ
ดูแม่เลย
ไม่ได้
ดุกดิกดุกดิกถูกใจตัวน้อยๆไปนอนบนกองทรายเลย <laughs> ถูกใจเจ้าตัวน้อยแล้วคุณแม่ โอ้ย <laughs> พี่การยืนมองโอ้ยตัวลูกจ๋าน้อยจ๋า <laughs> หลับแล้วแม่ ยังถูกใจอยู่ถูกใจอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจ้า